พระเจ้าทรงอธิบาย ท่านฟาริสีสมัยใหม่ ท่านต่อสู้กับพวกเรา เด็กที่ตกเป็นเชลยจงตื่นเถิด แตรเรียกของพระเจ้า Trumpet Call of God สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จากยาฮูชัวฮามาชิอาค ผู้ที่ถูกเรียกว่าเยซูพระคริสต์ พระเจ้าและพระผู้ช่วยให้รอดของเรา พระวจนะของพระเจ้าที่ตรัสกับทิโมธีสำหรับทุกคนที่มีหูที่จะฟัง พระเจ้าผู้ศักดิ์สิทธิ์ พระผู้ไถ่ของคุณตรัสว่า ที่รัก สมบัติของเรา ผู้เป็นที่รักที่สุดของเรา นี่คือเรา จงฟังเรา เราถูกหลอมละลายเหมือนขี้ผึ้งต่อหน้าไฟ เหมือนเทียนที่กำลังลุกไหม้ เราหยดน้ำตา แต่พวกคุณยังไม่ได้มาหาเรา ที่รัก ความรักของเราถูกหลั่งออกมา จิตวิญญาณของเราตกลงดั่งฝนบนประชาชาติ น้ำตา การไว้อาลัยอันยิ่งใหญ่ เราได้เทตัวเองออกมาเพื่อรักษาประชาชาติ เลือดและน้ำตา แอ่งเลือด ความทุกข์ทรมานจากความรักอันร้อนแรงของเรา ความรักของเราถูกเปิดเผยอย่างชัดเจน เรารักคุณ แต่ใครเล่าที่ได้รับการรักษาในความรักของเรา การเก็บเกี่ยวจากบรรดาประชาชาตินั้นอยู่ที่ไหน ตามฝนท้ายฤดูเหล่านี้ มันเหี่ยวเฉา ข้าวสาลีที่ถูกทำลายล้าง ร่วงโรย ท่ามกลางความร้อนของดวงอาทิตย์ยามเที่ยง ถูกปลูกลงบนพื้นดินที่แข็งกระด้าง และแตกเป็นรอย เผยให้เห็นรากที่หักของมัน ฝนหยุดตกและถูกกักไว้ในแผ่นดิน พระหัตถ์ของพระผู้ศักดิ์สิทธิ์ถูกปลดออก เด็กๆที่ตกเป็นเชลยถูกพันธนาการด้วยความหยิ่งผยอง และความโอหังของมนุษย์ ผู้ที่หัวใจของพวกเขายังคงห่างไกลจากเรา ถูกล่ามอยู่กับโลกที่เต็มไปด้วยความบาดหมาง ขมขื่นต่อพระเจ้า และพระแมสสิยาห์ของพระองค์ พวกคุณปฏิเสธจดหมายแห่งความรักของเรา ปิดหูต่อเสียงของเรา เรารักพวกเจ้า น้ำตาและการร่ำไห้มากมาย เราได้ปลดปล่อยพวกเจ้า ให้เป็นอิสระ ดูเถิด เราได้มอบให้โดยเสรี เราเรียกหาเจ้าผ่านหน้ากระดาษครั้งแล้วครั้งเล่า โดยปากกาของผู้เผยพระวจนะของเรา แต่เจ้าไม่ฟัง แม้แต่พวกเจ้าทั้งหลายคริสตจักรของมนุษย์ ชุมนุมที่หยิ่งผยอง ผู้นำทางที่ตาบอด เจ้าจะไม่ได้ยินเราเลย และเจ้าก็ไม่สามารถฟังได้ ลูกๆที่ขมขื่น ปฏิบัติกับเราไม่ถูกต้อง เรารักพวกเจ้า แต่เจ้ายังคงปฏิเสธเรา เลือกเดินตามทางของตนเอง ประชาชนของโลกนี้และศิษยาภิบาลและครูทุกคน และผู้นำในหมู่มนุษย์ พวกเจ้าถูกละทิ้ง ยอมจำนนต่อไฟ ไฟแห่งการแก้ไขของเราเอง การฝึกฝนอันเข้มงวดของพระบิดา วันแห่งการกลั่นกรองและน้ำตาอันขมขื่น เรารักพวกคุณ แต่พวกเจ้ายังไม่รู้จักเรา และเราไม่เห็นตัวเราในตัวเจ้าเลย หัวใจของเราแตกสลาย เพราะเราเห็นหัวใจของเจ้าที่รัก เราเห็นและรู้ดูเถิด เราได้ค้นหาแล้วแต่ไม่พบ แม้แต่จุดเดียวที่เป็นของเราเลย ดังนั้นจงร้องออกมาเถิด เรียกหาพระผู้ช่วยให้รอดของคุณ ร้องหาผู้สร้างของเจ้าในนามของเรา จงละทิ้งตัวเอง ละทิ้งโลกนี้แล้ววิ่งมาหาเราผ่านไฟ และเราจะอยู่กับเจ้าท่ามกลางความร้อนของเปลวไฟนั้น จนกว่าสิ่งที่จำเป็นต้องทำจะเสร็จสิ้น และเจ้าจะออกมาอย่างบริสุทธิ์ พวกท่านจงถ่อมตัวลง ทิ้งตัวลงเถิด เพราะว่าเราเป็นพระบิดาของพวกท่าน ฉันรักพวกท่าน แต่พวกท่านได้ละทิ้งเราไป ทำให้มรดกของพวกท่านสูญเปล่าไปในโลกแห่งบาป ที่ไม่ได้อาจควบคุมได้ โลกที่เกลียดชังพวกท่านจนถึงทุกวันนี้ โลกที่พวกท่านรักมากกว่าเรา และมากกว่าตัวพวกคุณเอง และเราได้เขียนถึงพวกเจ้าทีละหน้าด้วยปากกาของบรรดาผู้เผยพระวจนะของเรา ร้องเรียกเจ้าด้วยวาจาและกลอุบายทุกรูปแบบ เรียกหาเจ้าตลอดทุกยุคสมัย พูดกับคนรุ่นนี้ด้วยน้ำตาและความเศร้าโศกมากมาย เตือนเจ้าถึงความพิโรธของเรา ซึ่งจะต้องมาถึงและเกิดขึ้นแล้วในขณะนี้ และจะครอบงำโลกนี้อย่างรวดเร็ว และเจ้ายังคงยื่นมือออกไป เจ้าไม่เข้าใจหรือ เราได้เห็นแล้วไม่มีอะไรรอดพ้นสายตาของเรา เราได้เห็นแล้วบรรดาคริสตจักรแห่งมนุษย์ พวกฟาริสียุคใหม่ พวกเจ้าต่อสู้กับเรา พวกเจ้าต่อสู้กับพระเจ้าของบรรพบุรุษของพวกเจ้า พระเจ้าองค์เดียวที่แท้จริง และสิ่งใดก็ตามที่เจ้าทำกับคนเหล่านี้แม้แต่คนเดียว เราได้ส่งไปหาท่าน ไม่ว่าจะด้วยวาจาหรือการกระทำ เจ้าก็ได้ทำกับเรา แต่เรายังรักพวกท่านอยู่ หัวใจของเราฉีกขาด เป็นรอยแยกที่กว้างขึ้น เป็นรอยแยกที่เจ้าได้สร้างขึ้น เหตุใดท่านจึงฉีกตัวออกจากเรา เพราะหากไม่มีเรา คุณไม่สามารถทำอะไรได้เลย นอกเหนือจากเราคือความมืด ความมืดทึบและความตาย เวลาผ่านไปแล้วที่รัก เจ้าสาวของเราได้รับเลือกแล้ว และการเลือกครั้งแรกก็เกิดขึ้น มัดของถูกจัดเตรียมไว้และจัดวางในที่ของมัน ดังนั้นเราบอกพวกเจ้าทั้งหลายว่า เมื่อเจ้ามองหาเราในตอนกลางวัน อย่ามองไปที่ตัวเจ้าเองอีกต่อไป หรือมองไปที่คริสตจักรที่มนุษย์สร้างขึ้น ดูเถิด พวกเขาจะถูกทำลายทั้งหมด เพราะว่าเรามิได้สถิตอยู่ในนั้น เราสถิตอยู่ในใจของมนุษย์ และเมื่อความมืดมิดปกคลุมและน้ำตาของเจ้าไหลออกมา ฝนที่ขมขื่นก็หลั่งออกมาจากหัวใจที่แตกสลายอย่างรุนแรง จากจิตวิญญาณที่บอบช้ำจากน้ำหนักแห่งการตระหนักรู้ จงวิ่งไปแสวงหาประภาคารของเราพยานของเรา เพราะพวกเขาจะนำทางคุณผ่านกองไฟ และเราจะอยู่กับเจ้าคอยร่วมเดินทางกับเจ้า การเดินทางแห่งการรับใช้และความยากลำบากอันยิ่งใหญ่ น้ำตาและความเศร้าโศกมากมาย ความทุกข์ทรมานในทุกด้าน การเดินทางแห่งความรักและความหวัง ท่ามกลางความทุกข์ยากอันยิ่งใหญ่ ซึ่งท้ายที่สุดจะนำผู้คนมากมายมาสู่ความรักของเรา โดยคนรับใช้ทุกคนจะล้างเท้าเพื่อนบ้านของตน จนกว่าความตายจะมาถึง และปลดปล่อยคุณ ถูกดึงดูดเข้าสู่ความรักของเรา ได้รับการรักษาในทันที สร้างขึ้นใหม่ในความรุ่งโรจน์ สร้างขึ้นใหม่ในรูปลักษณ์ของเรา มีส่วนร่วมในชีวิตของเราอย่างเต็มที่ เพราะว่าทุกคนที่เรารักเราตักเตือนและลงโทษ นำความขอบคุณออกมามากมายถวายแด่ความรุ่งโรจน์ของเรา ตามที่เขียนไว้ จะเป็นเช่นนั้น เพราะฉะนั้นจงวางใจในทางของเรา เพราะเราคือราชาแต่เพียงหนึ่งเดียว หากไม่มีเราแล้ว ไม่มีสิ่งใดเลย